เปิดได้ไหมในไฟเนี่ย
สุดยอด ยาเหลืองดีนะ ยาเหลืองเสกอะ ทาปุ๊บเย็นสว่างเลย วิ่งได้อะตอนเนี้ย เอายาเหลืองพี่ ยาเหลืองของเสกมีอยู่
เก็บอาการนั่นแหละ
work นะ ทาแล้วเอาอยู่เลยอะ
ไม่ได้เดินเลยไม่ได้
จะถึงแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็ลงละ
ยับ เก็บอาการหรอก
ครูนิดเหรอ
ปลอดภัย
หลับตาไม่ได้แล้วกลัวไอเย็นเข้าตา
เขียวแล้ว
แกให้ไหม
อะไร เดี๋ยวซองเปล่า อะไรเนี่ยคลอโรฟิล คลอโรฟิน คลอริฟิน คลอริฟินซีกูอ่านไม่จบเลย